นี่ปลูกกี่ไร่จ๊ะ
3 ไร่
3 ไร่ กี่ต้น
จะใส่ไปหมดเนี่ย200-300 ต้นเหรอ อะไรเนี่ยแถวว่า280เอง ตะกี้เอาไป180อ่ะ
นี่ยางพันธุ์ RRIT3904
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ วันนี้เราจะชวนเพื่อนๆนะคะมาดูขึ้นยางพันธุ์ RRIT3904 ซึ่งเป็นยางที่มี น้ำยางเยอะนะคะ เป็นยางพันธุ์ใหม่ที่เอามาจากศูนย์วิจัยจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ค่ะ ยางพันธุ์ RRIT3904 นะคะ เขาจะมีคุณสมบัติเด่นก็คือปลูกง่ายเจริญเติบโตดี ให้ผลผลิตสูงนะคะ สูงกว่ายางปกติธรรมดาถึง 2 เท่านะคะ ลำตัวของเขาลำต้นนะคะ เขาจะตรงแตกกิ่งน้อย จะทำให้มีเนื้อไม้มากนะคะ เวลาตัดโค่นเนาะเขาจะมี เป็นไม้เม็ดเยอะนะคะ ใบเขียวเข้มนะคะ ต้านทานโรคได้ดีด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือคุณสมบัติของเขาเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศในการขึ้นยางกันดีกว่านะคะ ไปเลยจ้า
3แล้ววะ
ที่ไหนแล้วนะ2 4 6 8 9โอ้
9
อาทิตย์2 อาทิตย์นี้ก็ดีนะ มันกี่ไหลเนี่ย ไหลขา
ใช่ ก็มันเลาะฉันเอา ถ้าฉันทำทีอย่างนั้นอ่ะ
อืมอืมอืม
ก็180อ่ะ
อืม
ทำทีอย่างนั้นอ่ะเอาไปเผื่อแล้วนั่นน่ะ160จะได้160เองนะฉันเอาไปเผื่อ เป็น 180
อืม อืมอืม
10
ไปถ่ายรูปกันนี่ไปไม่ต้องถ่ายแล้ว
ไม่ต้องถ่าย
เนี่ยยังคนเมืองฉันคนป่านะ
นี่ปลูกกี่ไร่จ๊ะ
3 ไร่
3 ไร่ กี่ต้น
จะใส่ไปหมดเนี่ย200-300 ต้นเหรอ อะไรเนี่ยถามว่า280เอง ตะกี้เอาไป180อ่ะ
นี่ยางพันธุ์ RRIT3904
ลูกเนื้อเปล่าเราไปเลยหมดเลย แล้วแสนเก้าโซนเนาะ มาบอกแบบนี้ถึงอยากบอกแท้ เป็นขวัญใจ ข่าวกันก่อนไหมอ่ะ
หนาวอ่ะขอบคุณมาก
กินข้าวกันก่อนไหม
กินข้าวกันก็
ไข่เจียวคนละโลก็กินหายแล้วนะกินง่าย
ใช่ใช่ใช่ฉันบันฉันก็เหมือนกัน
ไม่ต้องไปเลี้ยงแขกอะไรเลยนะ
เออใช่
ไข่เจียวมาเหอะ
พอเรากินแล้วก็แล้วอ่ะเนาะ
ใช่
เดี๋ยวฉันตักเองอาจารย์
เสียงนะเสียงอะไรเอาไป
ไหน <laughs>